สวัสดีครับผมสิกุงอรสวัสดีครับประธานกรรมการบริหารบริษัทสิกุงโบเกอร์นะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่จะได้มาบรรยายความรู้ระบบ m g m รนะบบความคิดนะโครงการนี้เราคิดคิดก่อนทําก่อนโอกาสรวยสูงหลายหลายคนปัจจุบันนี้มีมีค่าสายงาน6 7แสนบาทต่อต่อเดือนและได้เป็นแสนต่อเดือนเยอะแยะละนะระบบความคิดเกิดเรายกตัวอย่างนิดหนึ่งว่านะเราตั้งเป้าหมายว่าจากวันนี้ถ้าเราเข้ามาธุรกิจนี้อ่ะสามปี เราต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคุณอยากจะได้บ้านนะังหลังได้ไหมรถตั้งหนึ่งคันรถกระบะคันหนึ่งนี่ก็เจ็ดแปดแสนแล้วนะเงินสดสักสามล้านนั่นคือสามปีคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากจะมีรายได้นะรดนละสักห้าล้าน,นค, 3, 000, 000. ความเป็นจริงอ่ะคนที่จบเป็นญ,ญาตีนะที่มีเงินหมื่นห้าเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยมีเงินเก็บผมเชื่อว่าคนที่มีเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยมีเงินเก็บไม่น่าเกินห้าพันต่อเดือนหลายคนบอกโอเ้เก็บไม่ได้หรอกค่าของชีพสูง คนะ่าทั้งดวนค่าค่ารถไฟใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ยในเมืองอาจจะสูงแต่ท่านจะเก็บหรือเปล่าถ้าท่านจะเก็บมันเก็บได้ท่านยอมกินอ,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 อาหารที่ทีท่ด้อยหน่อยได้ไหมนะกินอาหารกระป๋องอาหารถ้วอะไรก็แล้วแต่นะใช้ถ้าหมื่นหรือ, 5, 000, อาห้าพันมาเก็บเพราะถ้าท่านเก็บได้เดือนละห้าพันปีเนึ่งก็แค่หกหมื่สิปีห0 0 0นไหนบอก3 000, ปีจะจะจะ,จะ,จ,ะ,จ,ะจะมี5้าล้านไม่ต้อกว่าจะมี ห้าล้านเนี่ยเนาะคุณต้องใช้เวลาถึงแปดสามปีสี่เดือนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดคุณตอนนี้ว่าจากแปดสามปีสี่เดือนเนี่ยตั้งใจทาจริงอ่ะสามปีมันต้องได้ฝันจากมีเป้าหมายคือเงินเงินบ้านและรถห้าล้านแต่ความจริงอ่ะน,นะนะคุณมีเงินเก็บแค่ปีละหกหมื่นฝันนั้นจะถึงเหรอเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสร้างระบบนะเขาเรียกว่าระบบ m g m ขึ้นมานะอยากรวยต้องขายประกันรถยนต์นะสมัยก่อนเนี่ย ขายมารถยนต์อย่างเดียวก็รวยแล้วเดี๋ยวนี้มีทั้งอคกีทั้งนอนมอเตอร์ ater, ทั้งประกันชีวิตต่างๆระบบมันก็ดีขึ้นโอกาสที่จะรวยก็ได้มากขึ้นเบี้ยประกันภัยเราดูจากสถิติเบี้ยประกันภัยเนี่ยข้อมูลของปี6กหนึ่งธุรกิจของวินาศาภัยเนี่ยมีเบี้ยประกันภัยทั้งระบบเนี่ยสองแสนกว่าล้านปี6กหนึ่งนะสีกุงมีเบี้ยันเอเชียป,ประมาณ2,000กวนะ่าล้านยังไม่ถึง1%เรลยเรามาดูนะนะเบียบเค้กหนึ่งก้อนนะ นันยอนั้นเบี้ย2แสนกว่าล้านเนี่ยนะ59%จะเป็นรถยนต์ันธุรก,กิจประกันรถยนต์ใหญ่โตมากเลยอีก35%นะเป็นเบี้ยของบริเตลส์4%นะเป็นของอักขีภัยแล้วก็2%นะเป็นของทะเลและขนส่งนะเราทำทุกอย่างวมีตัวอย่างอแต่พอร์ตของเรา95%ยังเป็นรถยนต์อยู่เพราะรถยนต์ในตลาดเนี่ยนะนะมีตั้งแสนกว่าล้าน ปี6กหนึ่งเรามีเบี้ยแค่ 2, 2อสองมกว่าล้านก็แค่เปอร์เซ็นต์เศษเองอีกตั้ง9 8หรือเก้าสิบเก้ให้เราไปตามเก็บลูกค้ามากรอเราอยู่ข้อดีที่แตกต่างจากการทําตลาดรูปแบบเดิมคุณจะมีะไรายได้จากการแนะนำสมาชิกไม่ยากการขายสมัยก่อนเราต้องขายพอขายปุ๊บเนี่ยนะเราก็หวังว่าเราขายปีนี้ได้ปีหน้าลูกค้าต้องต่ออยู่กับเราเป็นไม่ได้ปีหน้าลูกค้าไม,ไม่ไม่ต่ออยู่ก็ได้นะเพราะฉะนั้น ลูกค้าประกันหมดอาจจะซื้อใครก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นการแนะนําลูกค้าก็ต้องซื้อประกันกับเราแนะนํากับเราประกันมีวันสิ้นสุดพอสิ้นสุดแล้วก็ต้องต่ออายุกับเราอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะประกันประกันภัยเป็นสินค้าที่มีวันหอายุสมาชิกซื้อแล้วต้องซื้อซ้ําทําไมหอกต้องซื้อซ้ําล่ะวันนี้เขาเคยจ่ายเบี้ยประกันภัยประเภทหนึ่งกับบริษัทกอแล้วมาเจอผม ผมก็ส่งงานบริษัทกอเหมือนกันผมบอกเง้นซื้อผ่านผมไหมบริษัทกอคุณจ่ายเบีย้ยสองหมื่นแหละนะเป็นสมาชิเกเราซีกรุงผมส่วนลดนนะคุณสิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณจ่ายเหลือหมื่นเจ็ดหกมีหรือคุณไม่เอาคุณเคยจ่ายสองหมื่นแล้วมาเจอผมเหลือหมื่นเจ็ดหกสินค้าตัวเดียวกันหมดเลยบริษัทเดียวกันหมดเลยคุณเอาคุณซื้อผ่านผมละปีนี้ปีหน้าคุณต่ออยู่ปะปีหน้าคุณกลับมาจ่ายสองหมื่นนะเป็นไปไม่ได้อ่ะมาไมะงั้นคุณเคยจ่ายสองหมื่นมาเจอผมเหลือหมื่นเจ็ด พอปีนึงคุณจะเก็บกำไรใหญ่สองหมื่น,นไม่เชื่อคุณนะเพราะนั้นคุณต้องซื้อซ้านะฮะนะไม่ต้องแข่งขัน,ขนในปีต่ออายุเพราะสมาชิกได้รับการบริการที่ดีพร้อมได้รับส่วนลด,ดพออยู่แล้วเพราะนั้นเขาต้องซื้อซ้อําเพราะว่าเขาได้รับการบริการนะจากบริษัทจากเราจากโบเกอร์พราอมั้งเบี้ยถูกกว่ามีอะไรเขาหนีอ่ะสินค้าหลากหลายเราไม่ใช่ประกันรถยนต์ละเรามีทั้งนอนมอเตอร์ เรีนอักกี้ไปรเรีมาลีนแล้วเดี๋ยวนี้เราทำท้งประกันชีดไปด้วยเพราะฉะนั้นเรามีสินค้าทุกตัวเลยนะยิ่งตอนนี้โควิดกำลังมาแรงเนะบีย้ยประกันไปแค่สองสาเดือนะเบีย้ยเป็นพันล้านละเรามีรายได้ทุกอย่างเราเสียภาษีตามกฎหมายเลยสิ่งนี้นายภูมิใจสุดเรามี้ดรายได้เพื่อมาเสียภาษีบำรุงประเทศโครงสร้างระบบเอ็นจีมีนะเรามีไว้หกขั้นแต่ตอนนี้มันเลยไปละมีคนทําทะลุไปถึง อีกสี่ขั้นละเพราะฉะนั้นคนที่สอบเป็นสมาชิกผมเนี่ยนะครั้งแรกผมถือว่าเป็นสมาชิกใหม่พอสครปุ๊บเนี่ยเราให้ระดับหกเราไม่บังคับยอดคุณมีรถหนึ่งคันต้องซื้อประกันประเภทหนึ่งต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่นคุณมีสมาชิกสีคุงปุ๊บเนี่ยคุณได้ส่วนลดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วกันคุณถูกไปสองพันสี่คุณเคยจ่ายสองหมื่นมาเป็นสมาชิกเราจ่ายเหลือหนึ่นเจ็ดหกคุณดีใจไหมล่ะโอเคใช่ไหมพอใจใช่ไหม พอใจคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณคนหนึ่งที่ต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่นเหมือนคุณคุณไม่บอกต่อเลยเพราะว่าคุณเป็นสมาชิกสีกุมคุณซื้อในราคาหมื่นเจ็ดหกเพื่อนคุณก็อยากจะซื้อราคาหมื่นเจ็ดหกก็มาสมัครเป็นสมาชิกต่อจากคุณพอต่อจากคุณเนี่ยนะนะเขาก็ได้เบี้ยเท่าเท่ากับคุณที่ได้เลยคือหมื่นเจ็ดหกแล้วคุณเป็นผู้แนะนำคุณได้อะไรเราให้คุณนะครับเราให้ค่าแนะนําคุณหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นการที่คุณชักชวนคนนี้ เราเรียกว่าคุณรีคูดตัวแทนติดตัวคนคนนี้ถ้าเขาซื้อประกันเมื่อไหร่คุณจะได้เข้าจาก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 ค่าแนะนํา1%อร์เซตต่อชีวิตของคนคนนี้แนะนําคนคุณแนะนำหนึ่งคนได้หนึ่งเปอร์เซ็ร้อยคนก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันคนก็ได้พันเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนั้นคุณคิดอาชีพนี้ดีคุณก็ไปสอบบัตรในหน้าให้มันถูกต้องตามกฎหมายพอคุณสอบผ่านปุ๊บเนี่ยนะคุณเอาบัตรไปห้บัตรไม่บัตรบัตรในหน้ามันยื่นกการตลาดการตลาดก็จะปรับให้คุณ เป็นระดับห้าระดับห้าดียังไงระดับห้าคุณได้ค่าตำแหน่งอีกสามเปอร์เซ็นต์แทนที่คุณอยู่ระดับหกนะคุณซื้อประกันตัวเองคุณได้สิบสองพอคุณสอบตบนในหน้าปุ๊บเนี่ยคุณได้ค่าตำแหน่งอีกสามเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นถ้าคุณซื้อเองอ่าคุณได้สิบห้าแล้วลบสิบห้าละเพิ่มอีกสามเปอร์เซ็นต์เพื่อ,อนคุณในปีหน้าต่อาอยุเขาอาจจะยังไม่ได้สอบใบนในหน้าเขาก็เป็นผู้ซื้อเขาซื้อเมื่อไหร่ ซื้อตัวเองนะคุณก็ได้3%าคือค่าตาแหน่งบวกแค่านั้นตนะคุณได้เป็น4ี่ท่านนปีที่แล้วคุณได้แค่หนึ่งปีนี้คุณได้4 4%ของยอด20,000คุณได้800ต่อ1คนคุณยุทธธุรกิจนี้ดีมากๆเลยคุณแนะนําคนคุณมีรายได้แล้วนะคุณก็สร้างทีมงานที่อยู่ใต้ล่างคุณจะเป็นขี่คนก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นพอคุณสร้างทีมงาน ทีมงานของคุณก็จะมีเบี้ยเบี้ยเท่าไหร่เกิดจากการขายหรือคุณไม่ได้ขายก่อด้ถ้าเกิดทั้งองค์กรคุณล้วนตัวคุณด้วยมียอดขายเกินสามแสนเราก็จะปรับระดับให้คุณเป็นประดับสี่ระดับสี่เนี่ยนะเราให้ค่าตำแหน่งกูอีกหนึ่งเอร์เซ็นตนั่นหมายความว่าถ้าคุณขึ้นระดับสี่นะระดับหกที่เป็นเพื่อนคุณนะ่ะเขาซื้อประกันภยัยในปีต่อต่อไป หรือต่ออยู่ก็แล้วแต่คุณกินค่าแนะนำหนึ่งอร์เบวกทั้งค่าตระหนกอีกสี่เป็นห้าเพราะระดับห้าคุณกินสามใช่ไหมระดับสี่คุณกินกินกินสี่คุณก็มากกว่าอยคุณขายเป็นแล้วไม่ต้องขายแล้วคุณสร้างทีมงานติดตัวอย่างเดียวเลยทีมงานคุณที่อยู่ใต้ล่างคุณเนี่ยนะถ้ามีเบี้ยนะนะภายในสามเดือนนะคุณเก่งๆจะเจอเดือนหนึ่งก็ได้มีเบี้ยเก้าแสนปป คุณขึ้นไป็นระดับสมเลยเพอขึ้นไประดับสามแคุณก็ได้ค่าตำแหน่งอีกหนึ่นตะหรือระดับสองซึ่งต้องใช้เบี้ยทั้งองค์กรคุณภายในสมเดือนสองล้านเจหรือ6 000, ล้านนะ,ะซึ่งแวรนี้เนี่ยมีคนทำถึงเดือนอา่าเดือนละ30มกว่าล้านละ,ละเพราะฉะนั้นนี่คือระบบแรกๆที่ผมทำขึ้นมาข้อเลี้ยงผมก็คือตำแหน่งที่คุณขึ้นน่ะขึ้นลวขึ้นเลย นะสมมติทุนอยู่ระด,ดับสามคุณมียอดขายเกนะ้าแสนเดือนสามแสนสามเดือนก็เก้าแสนพอเดือนต่อไปคุณอาจจะได้นะมีเบี้ยแค่สองแสนตำแหน่งไม่ต้องลงขึ้นละึ้นเลยนี่ข้อดีของหลบ MGM เราครงสร้างการจ่ายค่าแนะนำเอาค่แนะนำอย่างเดียวนะสมเชื่อผมเชื่อแน่ว่าถ้าคุณทำจริงๆจังๆเนี่ยนะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนใช้เวลา6เดือนได้ขึ้นระดับหนึ่งแล้วน่ดีอาจจะใช้เวลาปีกว่า เดีย๋ยวนี้เนื่องจากเทคโนโลยีดีขึ้นเราออนไลน์ขายด้วยระบออนไลน์7จ4ไลน์แอดขายออกมานันถ้าคุณขึ้นระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะคุณจะมีทีมงานระดับสองสามสี่ห้าและหกยกตัวอย่างว่าคุณคระดับหนึ่งคุณมีทีมงานแค่เก้าคนแค่นั้นพอแต่ความจริงเนี่ยใครขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยมีทีมงานเป็นนะเป็นพันคนและพันกว่าคนเรายกตัวอย่างแค่เก้าคนก็พอ เรามาดูได้ไ,ดไหมนะคุณขึ้นตำแหน่งระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะคุณก็จะกินนะกินค่าแนะนำของเกคนเนี่ยหเราเรียกค่าแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นสองขายสามขายสี่ขายห้าขายหรือหขายคุณได้ค่าแนะนำหนึ่งเสองะอ่านะนะมีทีมงานที่ติดตัวสองนะพราะกลุ่มนี้ถ้าขายเมื่อไหร่เขาก็ต้องจ่ายสองโดยที่ระบบเป็นคนจัดให้เขา ให้กับ2เป็นค่าแนะนำา1%แต่องค์กรนี้รวมทั้ง2ด้วยจะต้องจ่ายคุณซึ่งเป็นดับหนึ่งเนี่ยนะศนยะ์ 5, ล่ะนะทั้งตัว3ด้วยรวมแล้วองค์กรข้องคุณเนี่ยนะเัสามเนี่ยต้องจ่ายคุณ1%นะ่รนะองค์กรทั้งหมดจ่าย2% 5นะจ่าย3% หกจ่ายหกไม่รวมค่าแนะนำนะเพราะฉะนั้นนั้นสองถ้าขายคนเดียวนะนะสองขายคนเดียวนะสองก็จะต้องจ่ายค่านั้นหนึ่งเแล้วก็ค่าตําแหน่งอีกจุดห้าเพราะนั้นแค่เก้าคนเนี่ยสร้างคนออกมากลุ่มนี้เป็นร้อยได้ไหมเป็นพันได้ไหมเป็นหมื่นได้ไหมเป็นแสนได้ไหม โตไม่จากจบ้วไม่ไมีขีดจำกัดนี่เขาพิเศษของ MGM ธุรกิจนี้ใครขยันก็ไปได้ก่อนอ่ะสมมติว่าคุณหนึ่งนะซึ่งมีลูกทีมเป็นดับสีหนึ่งกับสผมไม่อยู่ต่างกันสอซ็ 4. ก็จะมีลูกทีมอีกสองคนเป็นคุณหกสองคนสี่กับหค่าตำแหน่งต่างกันอยู่สเปเ็นป็นไปได้ไหมะนะ ถ้าหนึ่งแนะนําโดยตรงที่หกหก็ได้หนึ่งก็ได้ค่าตําแหน่งหแต่เนื่องจากว่าหนึ่งแนะนำสี่หกเนี่ยเป็นเป็น,เป,นเป็นสิ่งที่เขาแนะนําจากสี่ทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณหนึ่งก็กินแค่ช่วงคุณสี่ทั้งองค์กรคุณสี่ก็จะมีหกสองคนหคนหคนขวาเขาจะมีตัวเลขแล้วก็ไปสอบบัรในหน้าเดือได้ เขาก็ขึ้นเป็นห้าเพราะนั้นสี่กับหกผลต่างคอมมิชชั่นอยู่สี่เปอร์เซ็นแต่พอเขาสอบบในหน้าปุ๊บเนี่ยนะเขามีทีมงานด้วยนะตำแหน่งก็จะหายไปสามเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นห้ากับสี่ต่างหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นในทีมนี้นะห้าก็จะกินสามเปอร์เซ็นต์ของค่้าตำแหน่งองค์กรนี้ก็จะถูกสี่กินไปหนึ่งเปอร์เซ็นตะ์ห้าเขาขยัน เขามีตัวเลขนะสามแสนปบเนี่ยเขาก็องค์กรเขาก็ขึ้นมาเป็นสี่เลยตำแหน่งเท่ากันละอ่ะเพราะฉะนั้นตำแหน่งเท่ากันะนั่นแหะองค์กรทั้งองค์กรก็จะขาดจากกันละนะคนที่ขายไม่รวมตัวเลขยกเว้นสี่ขายจะได้หนึ่งเปอร์เซ็นตนะคนเดียวเองจะได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นตะแล้วกลุ่มนี้ไปขึ้นตรงกับใครอ่ะไปขึ้นตรงกับสามสองหรือหนึ่ง อันนี้ไม่มีสามไม่มีสองก็ไปขึ้นอันหนึ่งเลยอเพราะฉะนั้น<ส>ถือว่าเขาแยกตัวละสีเหลืออยู่แค่คนเดียวสี่ทำไงจะด,งด,งดึงดึงดึงสี่ฝั่งขวากลับมาได้สก็ต้องสร้างคนสี่ก็อาจจะสร้างคนขึ้นไปสักห้าสิคนนะมีเบีย้ยนะมากกว่าฝั่งขวาที่เป็นสเพราะฉะนั้นเขาเขาจะทำยังไงให้ได้3สามองคอ์กรเขาต้อง ทำเบีย้ยให้ได้เก้าแสนสมมติว่าเขามีทีมงานอีกตัยี่สิคนมีเบีย้ยเก้าแสนเขาก็ขึ้นเป็นนะระดับสามพอขึ้นระดับสามปุ๊บเนี่ยสี่ก็ถูกข้อดึงไปดึงกับดึงกับทั้งโคเนะี่ยเพราะนี่คือข้อดีถ้าต่อได้ที่คุณแซงคุณแซงได้แต่คุณอาจจะถูกดึงกับกอดาเพราะ้าเวลาแซงปุ๊บเนี่ยนะไม่นับผลงานละแต่ถ้าดึงกับ ผมงานรับมาล้วเพราะฉะนั้นคุณดึงกลับคุณอาจจะไปขึ้นระดับสองหรือหนึ่งก็ได้อีกเพราะนั้นคงสร้างตัวนี้ออกมาเขียนไว้เพื่อใครขยันโอกาสตายเต้าขึ้นเป็นหนึ่งหรือหนึ่งบวกสองบวกยอมได้ง่ายกว่ามาดูรูปนี้นะสินค้าดีราคาถูกแนะนำต่อเป็นเรื่องบรติเลยเราเอาแค่หกขั้นนะเราเอาแค่หขั้นเราาแค่หขั้น ระดับหนึ่งะอ่าระดับหนึ่งต่างระดับ2องจุดหนะสกับ3ามจุด้านะระดับหนึ่งหมดเอาเรามาดูระดับหนะถ้าหนะนะอ่าหต่างกับหอยู่เป็นค่าต่างหนึ่งส5ต้าต่างกับสี่หนึ่งตสี่ตางกับสา สามสองต่างกันจุดห้าสองกับหน 5, ึ่งจุดห้าถ้าคุณขึ้นดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยคุณกินหกหกเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ดัมหนึ่งสมาชิกเราหกนะถ้าเกิดขายปุป๊บทุกทุกหนึ่งหมื่นคุณได้หกร้อยรวมนั้นก็แนะนำด้วยอีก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 หนึ่งร้อ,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 อยเป็นเจ็ดร้อยคุณได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ละถ้าคุณอยู่ดับสองละ่ะคุณได้ห้าจุดห้า สามคุณได้ห้าสี่คุณได้สี่สามดับห้าคุณได้สามนี่คือโครงสร้าง MGM ที่ผมทำขึ้มาเนแบผมยกตัวอย่างนะฮะจากระบบเครือข่ายสมมติดาบหกในกอในในกอนะในกอเป็นสมาชิกใหม่เลยแล้วในกออยากจะซื้อประกันตัวเองสมมติในกอซื้อสักสองบวกแะ้วกันมีเบีย้ยหกพันนั่นแล้วไม่ ในกรเนี่ยนะต้องจ่ายเบีย้ยหกพันบาทแต่ในกอรอาจจะมีส่วนลดตัวเองเพราะฉะนั้นเบีย้ยตรงนี้จริงๆแล้วมันเจ็ดพันกว่าในกรจ,จะมีส่วนลดตัวเองลอ 6, าง่าสุดเดลยวหกพันหกในกรคิดว่าแทนที่เขาจะจ่ายเบีย 7, บ้ยเจ็ดแปดพันเขาจ่ายได้หกพันหกเขาถูกกว่าเขาแนะนำเอกับบีมาเป็นลูกทีมเอกับบีแล้วลูกทีมติดตัวนะนะเพราะฉะนั้นเอกับบีถ้าซื้อประกันนะซึ่งต่อจากกรกรก็จะได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ 1> 1่งเปอร์เซ็นต์กอมองว่านั่นคือรายได้ที่ดีกอก็ไปสอบบัตรในหน้าพอกองสอบบัตรในหน้าปุ๊บเนี่ยนะกอก็ปรับเป็นแบบห้าพอกอไปแบบไปห้าปุ๊บเนี่ยนะเอกับบีซึ่งเป็นที่ติดตัวก็ต้องนะซื้อหรือขายแอมซื้อหรือขายบี B ซื้อขายกอจะได้สามเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นค่าตำแหน่งบวกได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นค่าแนะนำเพราะฉะนั้น เหรือ B ขายก็จะได้กอใกล้สเอร์เซ็นตแนะนำหนและ2เพราะนั้นหและสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ A แนะนำเอจะได้หนึ่สำหรับ1และ2ส่วนกไม่ได้1ดนึ่งสองการแนะนำนะแต่กจะได้ A อหนึ่งสองเป็นค่าตำแหน่งโครงสร้างนี้ เราแค่บอกสองคนนะในกอบอก A กับ B แล้ว A กับ B ไปบอกหนึ่งสองนะหนึ่งสองไปบอกต่อต่อไปถ้าลูกนี้อะนะนะแตกตัวมาสารเลยแค่ในกอบอกแค่สองคนแล้วถ้าในกอบอกยี่สิบคนล่ะในกอบอกสอง้คนล่ะมันจะมันจะแตกตัวขกันไหนล่ะเพราะนั้นมีสมาชิกท,ท่านหนึ่งนะแค่มีคนติดตัวพันเศษเศษแตกไปสี่หมื่นกว่าคน นี่คือสุดยอดเลยแหละอ่ะ,อะมาดูตัวนี้ต่อคงสร้างนะเราบอกเอนจะีนะชั้นคนโคงสร้างที่หนึ่งแนะนำแนะนำสองเบียบประกันไปนะเะบียรกไปไปนะหกพันหกเครือข่ายหนึ่งคนม่ไม,ไม่เราเรียกคือข่ายไม่ได้ในเมื่อเบีย้ยตัวนี้เดิมทีมันเจ็ดพันกว่าซื้อในอัตราส่วนตัวเองเหลือหกพันกว่า ในก็คุณหนึ่งพอใจคุณหนึ่งก็แนะนำสองถ้าเกิดหนึ่งกับสองร่วมกันซื้อคนละหกพันก็ก็เป็นหมื่นสมสองใช่ไหมลบเครือข่ายเกิดขึ้นมาแค่สาเป็นต์ก็พอกลายเป็นสามรอยกว่าตอนนี้หนึ่งกับสองรวมใจกันแนะนําคนละคนนะจากก,ก็เป็นเป็นสนะอสี่ 4, ออกมาเป็น8ปดแดเป็นสิบหเป็นสามสองถ้าตรงนี้แค่สิบั้นเท่านั้นเองอ่ะ มันแตกออกมานะนะเบีย้ยประกันภัยนะครับนะเบีย้ยประกันภัยเนี่ยนะหกล้านกว่าได้ได้เดือนหนึ่งแค่3เปรเซ็นต์ก็สองแสนกว่าละเนี่ยอันนั้น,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 นปีเดียวนะเพราะฉะสิ่งที่ผมพูดว่า3ปีมีได้ได้5ล้านอันนี้สองปีก็สี่ล้านกว่าเราจะไม่ละพูดแบบง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นคงสร้างแค่หนึ่งคนเข้าใจแล้วบอกต่อ หนึ่งบอกสองสองเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบบอกเนี่ยนะโครงสร้างเนี่ยหลายหลายคนนะทำโครงสร้างน,าน,น,นะงางนี้โดยไม่รู้ตัวออกมาหมา,า,าสาลเลยธุรกิจประกันรถยนต์เนี่ยนะมีข้อเด่นอยู่ห้าข้อไม่ต้องลงทุนคุณไปเสนอลูกค้าลูกค้าพอใจเก็บเงินลูกค้ามาเลยเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันโอนละตัดบัตรเครดิตละง่ายมากเลยธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนนะ่ะแค่คุณเสือลูกค้าเข้าใจลูกค้าเคยาใจเบี้ยสองหมื่น 20, ใจแล้วหมืน่นใจแล้วหมืน่นมัน,มนเจ็ดกว่า ลูกค้าเคยคุ้มของห้าแสนเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งล้านเบี้ยถูกคุ้มของดีด้วยมีเงินเข้าแมวอ่ะไม่มีหนี้ศูนย์ธุรกิจนี้นะไม่ต้องตุนของไม่ต้องอะไรส้นเลยเพราะฉะนั้นโอกาสจะมีหนี้ศูนย์ไม่มียกเว้นแต่ว่าคุณอาจจะจ่ายอ่อนไปออกเงินให้ลูกค้าก่อนลูกค้าจะซื้อต้องจ่ายเงินมาเงินมาถึงก่อนเราบริษัทจะพิจารณารับหรือไม่รับไม่ต้องซกสินค้าคุณไม่ต้องตุนของไม่ต้องกลัวสินค้าดีจะไม่มีอาจจะ ในขาตลาดอยู่ไม่มีไม่มีมมคา้าะมีทุกเวลานะไม่โดนซบสินค้านะครับกฎไม่บังคับต้องซื้อพอรบรไงไม่ซื้อ,อถูกจับปับสองหมื่นถ้าเกิดชนคนต้องับผไปชอบเองค่าคอมมิชชั่นคุณได้ทุกปีปีนี้คุณได้ปีหน้าคุณก็ได้ไม่มีเหตุผลที่ไม่ได้เพราะเขาซื้อกับคุณมันถูกกว่าที่เขาไปซื้อคนอื่นห้าข้อนี้มีธุรกิจอะไรที่ดีกว่านี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมัยนยันในวันนี้นะ ผมชื่อแน่ว่าถ้าคุณตั้งใจฟังนะคุณเข้าใจแน่ถ้ายังไม่เข้าใจฟังผมนะฟังผมเรื่อยๆคุณมาฟังผมบรรยายทั้งบทในวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์คุณแน่นอนเลยนะผมเนี่ยนะแนะนําคนฟังนะแล้วก็มีได้ได้มีประสบการณ์ให้เพราะฉะนั้นผมบรรยายอยู่ใน Youtube คุณเปิดเมื่อไหร่อยู่ในสื่อต่างๆแล้วคุณเปิดเมื่อไหร่เจอเจอผมบรรยายถ้าเกิดยังไม่เข้าใจโทรกุยกันเพราะนั้นะ สิ่งที่ผมบรรยายวันนี้ผมเชื่อเน่น่าจะเก็ตเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ในชีวิตที่ผมอยู่ในวงการน,นี้3ากว่าป,ปีนะเป็นไงครับระบบเอ็จเราวิเศษสุดไหมครับเพราะฉะนั้นคุณสมัครก่อนคุณรวยก่อนแน่นะไม่มีเหตุผลนะที่ไม่รวยเพราะตัวเกตนี้เอ็มจีเอ็ทำให้คนทุกคนรวยแน่นอนขอบคุณครับผมทําได้คุณก็ทําได้ครับ